ก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องกิมตลาดพลู Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมกิมตลาดพลูนะครับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยในช่องกิมตลาดพลู Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับ ปรกมะขามหลวงปู่โต๊ะนะครับปรกมะขามหลวงปู่โต๊ะพระเล็กรถโตของหลวงปู่โต๊ะอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับที่ผมจะมาพูดในวันนี้คือ ปรกมะขามนะครับหลังยันตรีนะครับ ปรกมะขามหลังยันตรีนะครับเป็นปรกมะขามที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาช้านานแล้วนะครับแล้วเนื่องจากเป็นพระชุดเล็กนะครับ มีผู้ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเนื่องจากพระชุดเล็กเนี่ยข้อดีของพระชุดเล็กนะครับก็คือการใส่ ซ้ายขวาหรือใส่ด้านหลังของ ผู้นิยม สะสมพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะได้นะครับปัจจุบันนี้นะครับการใส่พระเครื่องก็ อาจจะมีหลากหลายรูปแบบนะครับบางท่านก็ใส่หลายองค์นะครับ3องค์5องค์หรือบางคนก็ใส่หน้าองค์หลังองค์นะครับสำหรับปรกมะขามเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ ผู้ที่ชอบพระที่มีขนาดเล็กนะครับสำหรับปรกมะขามหลังยันตรีนะครับปรกมะขามหลังยันตรีนะครับจัดสร้างเมื่อปี 2521 นะครับจัดสร้างพร้อมปรกมะขามหลังยันนะทุกประการนะครับหลังยันตรีแบบนี้นะด้านหน้าแบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังเป็นยันตรีนะครับ ยันครูของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นนะครับปรกมะขามหลังยันตรี จัดสร้างเนื้อทองแดงเพียงเนื้อเดียวนะครับเนื้อทองแดงเพียงเนื้อเดียวนะครับดูกันที่ความสวย ดูกันที่สภาพความเดิมนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูอีกองค์นะครับนี่อย่างยันตรี เห็นไหมครับ น่าจะเหมือนกันนะครับดูที่ความสวยความเดิมนะครับและที่สำคัญกว่านั้นนะครับปรกมะขามหลังยันตรีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วนะ น่าจะค่อนข้างสวยนะครับนี่ด้านหลังเป็นยันตรี ปรกมะขามหลังยันตรีนะครับจะสร้างด้วยกันทั้งหมด 2,000 องค์นะครับจะสร้างด้วยกัน 2,000 องค์จะสร้างเพียงเนื้อทองแดงเพียงเนื้อเดียวนะครับนี่อันนี้เป็น นี่เดี๋ยวเราให้ดูองค์ปึ๊บ องค์นี้นะครับเป็นยันตรีเหมือนกันสังเกตง่ายๆนะครับยันตรีนะ ถ้าด้านหลังนะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาดูเบื้องต้นกันเลยนะครับ ด้านหลังนะครับยันตรีแบบนี้นะ ยันตีเนี่ยจะลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือตัวยันเนี่ยจะ ไม่ได้วางตรงนะครับจะวางนี่ครับวาง แบบนี้ด้านข้างนะครับยันตีนะครับนี่ แล้วสังเกตไหมครับถ้ายันตีแบบนี้ไม่มีการขยื่นนะครับไม่ขยื่นนะ ถ้าด้านหลังไม่ขยื่นนะครับด้านหน้านะครับ ข้างพญานาคเนี่ยจะไม่มีติ่งเกิน ตรงนี้จะไม่มีติ่งเกินนะครับ ขวามือเราซ้ายองค์พระนะครับตรงนี้จะไม่มีติ่งนะ เดี๋ยวรับชมอีกองค์นะครับ ถ้าผมมะขามนะครับด้านหลังปุ๊บเรามาดูด้านหลังก่อน ถ้าด้านหลังมีลักษณะแบบนี้นะปั๊มขยื่นแบบนี้นะคือ แม่พิมพ์เริ่ม ชำรุดแล้วนะครับปั๊มขยื่นแบบนี้นะ ด้านหน้านะครับจะมี เนื้อเกินตรงนี้เส้นแตกพญานาค นี่เป็นจุดหนึ่งนะครับที่เอาไว้ดูว่าถ้าเป็นยกขยื่นด้านหน้าก็จะตรงบล็อกกันแบบนี้เลย คือแม่พิมพ์เริ่มเสียแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการดูเบื้องต้นของปรกมะขามหลังยันตรีกันนะครับปรกมะขามหลังยันตรีนะครับจะ ไม่ว่าจะด้านหน้าจะเคลื่อนหรือไม่เคลื่อนหรือว่ามี เนื้อเกินตรงนี้หรือไม่มีนะครับดูรอยตัดได้นะครับดูรอยตัดได้รอยตัดเนี่ยจะเป็นรอยตัดตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับ เรารับชมกันครับนี่ก็คือ ขวามือเราซ้ายองค์พระนะครับดูรอยตัดนะครับดูวิ่งมาเลยนะครับ สำหรับผมเองจะเรียกง่ายๆว่าเป็นรอยตัดภูเขาไฟนะครับนี่ครับด้านหน้าจะตัดเสมอกันตลอดเลยนะครับ และด้านหลังเนี่ยจะสูงกว่าเดิม ด้านล่างนะครับจะสูงขึ้นเห็นไหมครับ ตรงนี้จะสูงขึ้นปึ๊บ เป็นเฉพาะขวามือเราซ้ายองค์พระท่านนะครับเดี๋ยวเรามารับชมอีกด้านนะครับ ด้านนี้ไม่เป็นนะครับด้านนี้ตัดเห็นไหมครับ ด้านนี้ตัดลักษณะแบบนี้นะ อาจจะไม่มีบั้งขึ้นมานะครับไม่เป็นลักษณะเหมือนภูเขาไฟนะ จดจำรอยตัดให้แม่นยำนะครับจดจำรอยตัดให้แม่นยำนะครับพระ เหรียญนะครับจำรอยตัดได้นะครับมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะครับและไม่ว่าจะเป็นบล็อกขยื่นหรือไม่ขยื่นนะครับมีเนื้อเกินหรือไม่มีเนื้อเกินใช้รอยตัดเดียวกันนะครับส่วนวันนี้นะครับผมกิมตลาดพลูนะครับก็พาเพื่อนๆมาพบกับปกมะขามหลังยันตีนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีปกมะขามหลังยันตีแบบนี้นะครับ ผมกิมตลาดพลูยินดีรับเช่าตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแอดมาที่ ID Line ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือ สแกน QR Code ก็ได้นะครับผมกิมตลาดพลูยินดีรับเช่าตลอด 24 ชั่วโมงนะครับหรือส่งพระมาก่อนนะครับแล้วก็ประเมินราคากันก่อนเบื้องต้นนะครับผมยินดีประเมินราคาเบื้องต้นให้ก่อนเลยนะครับส่วนวันนี้นะครับผมกิมตลาดพลูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ